Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนก็เล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาอ่าน patch note Wild Rift ห้าจุดศูนย์ เอ กันมาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูก และ ไอ จี Richmanshop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูก ดี และรวดเร็วกับ Richmanshop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
แล้วก็แว่น Ophtus นะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าสามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาอ่าน patch note Wild Rift ห้าจุดศูนย์ เองกันดีกว่าว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ตัวของแชมเปี้ยนใหม่ก่อนเลยครับกับตัวของ Talon ครับแชมเปี้ยนมีความสามารถในการสังหารเก่งมากๆเลยนะครับผมใครสนใจอยากเล่นนะครับผมก็เตรียมตัวเป็นเจ้าของกันได้ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ตอนเจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับอีเวนต์ตัวของลูน่านะครับผม Year of the Dragon นะก็จะมาในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับก็รอเล่นกันได้เลยนะครับแล้วก็โหมดเกมนะครับผมตัวของ Arena นะครับจะกลับมาอีกครั้งในเร็วนี้นะก็จะมาในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ตอนเจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนั่นเองครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนนะครับผมมาดูแชมเปี้ยนที่มีการ buff กันก่อนเลยครับแชมเปี้ยนตัวแรกที่มีการ buff นั่นคือตัวของการเรนครับ skill หนึ่งครับความเสียหายเพิ่มขึ้นครับจาก สามสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยในส่วนของเปอร์เซ็นต์พลังโจมตียังคงเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีที่มีการบวกอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ skill ที่สามนะครับความเสียหายแต่ละครั้งที่โดนนะครับมีการเพิ่มขึ้นจากปกติ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบ หน่วยกลายไปเป็น สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ หน่วยแต่ว่าในส่วนของการบวกพลังโจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์ยังคงเท่าเดิมนะครับบวก damage ต้นเล็กน้อยนะครับทำให้ช่วงต้นเกมเก่งมากยิ่งขึ้นนิดนึงนะต่อไปนะครับนั่นคือตัวของโอเรนโซครับโอเรนโซนะครับผมตอนนี้ผู้พัฒนามองว่า อยู่ในผิดที่ผิดทางนะครับดังนั้นมีการปรับ skill สองให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ skill ที่สองครับเพิ่มประสิทธิภาพการคล่องตัวให้มากยิ่งขึ้นครับต่อไปนะครับผมเป็นตัวของ Syndra ครับผู้พัฒนาบอกว่าตัวของ Syndra ไม่สามารถแสดงความเก่งกาจออกมาได้เต็มที่ในช่วงต้นเกม จึงทำการแปลงตัวเลขเล็กน้อยนะครับผมให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะค่าสถานะพื้นฐานครับพลังชีวิตพื้นฐานจาก ห้าร้อยสี่สิบ หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบ หน่วยครับ skill ที่หนึ่งครับความเสียหายเพิ่มขึ้นครับจากปกติ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบ หน่วยกลายเป็น เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ และ สองร้อยห้า หน่วยโดยส่วนของพลังเวทจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับแรงขึ้นยังไงตอนนี้ก็จะแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ buff แบบนี้กะให้ Syndra ติด tier S ให้ได้เลยใช่ไหมครับเนี่ยต่อไปนะครับผมเป็นตัวของไซร่าครับผู้พัฒนาบอกครับผมมองว่าตัวของไซร่านั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะเก่งนะครับผมแล้วก็สร้างผลกระทบในช่วงต้นเกมได้ไม่ค่อยดีนะครับผมก็เลยมีการ buff ในช่วงต้นเกมให้เก่งมากยิ่งขึ้นครับ <coughs> skill passive ครับพลังชีวิตของโทรสปิเตอร์นะครับจากปกติ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยกลายเป็น ยี่สิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วย แต่ว่าในส่วนของการบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทนั่นเองครับ skill Deadly Spy ความเสียหายเพิ่มขึ้นจากปกติ หกสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ และ สองร้อยสิบ หน่วยกลายเป็น เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ และ สองร้อยสามสิบห้า หน่วย ในส่วนของเปอร์เซ็นต์พลังเวทยังคงเท่าเดิมนะครับและตัวซ้ายนะครับผมที่มีการ buff ใน patch นี้นะคือตัวของซิกครับผู้พัฒนานะครับบอกว่าซิกนั้นยังไม่เก่งนะฮะระเบิดของซิกยังไม่แรงพอนะครับดังนั้นจะมีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นครับ skill passive ครับความเสียหายแก่ป้อมปราการจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับแล้วความเสียหายของ Bouncing Bomb แบบเสริมพลังแก่ป้อมปราการจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับความเสียหายเพิ่มขึ้นครับจากปกติ หกสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า และ สองร้อยหกสิบ หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า สองร้อย และ สองร้อยหกสิบห้า หน่วย ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ยังคงเท่าเดิมนะครับแล้วก็ cooldown นะครับมีการลดลงในช่วงเวลแรกอีกเล็กน้อยด้วยล่ะครับงานนี้บอกเลยว่าป้อมระเบิดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับสำหรับตัวของซิกดูแชมเปี้ยนที่มีการ buff ไปแล้วมาดูแชมเปี้ยนที่มีการ nerf บ้างนะครับแชมเปี้ยนมีการ nerf นะครับผมเป็นตัวแรกเป็นตัวของฟิตครับผู้พัฒนาบอกว่าตอนนี้ฟิตนั้นกำลังเก่งมากๆเลยนะครับผมดังนั้นจึงมีการ nerf ในตัวของฟิตลงไปครับ skill หนึ่งครับความเสียหายนะครับผมลดลงในส่วนของพลังเวทที่มีการเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ skill ที่สองครับการโจมตีปกติแบบเสริมพลังนะครับมีการลด damage ลงในส่วนของพลังเวทจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทนั่นเองครับและอีกตัวหนึ่งครับผมที่มีการ nerf นะครับนั่นก็คือตัวของทวิชครับผู้พัฒนานะครับผมมองว่าตัวของทวิชนั้นยังคงสร้างความปั่นป่วนในปัจจุบันอยู่นะครับดังนั้นจะมีการ nerf ลงไปนั่นเองนะค่าสถานะพื้นฐานครับพลังโจมตีพื้นฐานจาก ห้าสิบแปด หน่วยเหลือ ห้าสิบสี่ หน่วยครับพลังโจมตีต่อเลเวลครับจาก สี่จุดห้า หน่วยเหลือ สามจุดห้า หน่วยครับแล้วก็ skill damage นะครับโบนัสพลังโจมตีที่รับจาก ยี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบห้า กลายเป็น ยี่สิบ สามสิบห้า และ ห้าสิบ หน่วยนั่นเองครับต่อไปนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่มีการ rework นะครับแชมเปี้ยนที่มีการ rework นะครับผมนั่นคือตัวของยูมิครับ skill passive ครับความสามารถใหม่การโจมตีและ skill ของยูมิที่ใช้ใส่แชมเปี้ยนศัตรูจะมอบโล่ป้องกันให้กับตัวของเธอนะครับซึ่งจะแสดงผลในขณะที่ยูมิเกาะติดอยู่ด้วยเช่นกันจากปกตินะครับค่าพลังโล่ป้องกันนะครับจาก สามสิบห้า หน่วยบวก ยี่สิบห้า หน่วยต่อเลเวลบวกด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทกลายไปเป็น ห้าสิบ หน่วยบวก สิบ หน่วยต่อเลเวลบวกด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทครับแล้วก็ cooldown นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็น สิบแปด วินาทีทุกเลเวลแทนครับแล้วก็ skill ที่สองนะครับเอาง่ายๆนะครับผมก็คือจะทำให้ตัวของยูมินั้นบวกในส่วนของพลังโจมตีแล้วก็พลังเวทนั้นให้กับตัวของเพื่อนร่วมทีมได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงอารามก็จะมีตามนี้เลยครับ ต่อไปนะครับผมเป็นโหมด Arena นะครับผมก็จะมีการเพิ่มความสามารถแล้วก็อะไรต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ ดูได้เลยนะ ต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลง gameplay นะครับ จะมีไอเทมสองอันนะครับที่มีการ buff เข้ามาใน patch นี้นะครับ ตัวแรกก็คือตัวของ Titanic Hydra ครับ ความสามารถเครปนะครับ ระยะของคลื่นกระแทกนะครับผมจาก ห้าร้อย หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยห้าสิบ หน่วยครับ แล้วก็ตัวของ Heartsteel นะครับ เวลาในการชาร์จโจมตีอย่างรุนแรงนะครับผมจากปกติ สาม วินาทีลดเหลือ สองจุดห้า วินาทีครับแล้วก็ตัวของแต้มกลยุทธ์นะครับผมได้ทำการเพิ่มประสิทธิภาพเงื่อนไขการทำให้แต้มกลยุทธ์ทำงานนะเพื่อทำให้เกิดได้ยากมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของการจับคู่แข่งขันหรือว่าตัวของ matchmaking นะครับมีการเพิ่มน้ำหนักของเกมที่ชนะแพ้ให้เทียบเคียงกับปัจจัยอื่นๆนะครับผลลัพธ์ของเกมจะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากขึ้นสำหรับการจับคู่แข่งขันอย่างแม่นยำในอนาคต ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการจับคู่แข่งขันในกรณีพิเศษได้นั่นเองครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของ skin นะฮะ skin ที่จะมาในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Dragon Lantern ก็จะมีตามนี้เลยครับ Dragon Lantern Special Edition Dragon Lantern Artok Dragon Lantern Grave Dragon Lantern Trace Dragon Lantern Seri Dragon Lantern Syla Physics Dragon Lantern Artok ต่อไปก็จะมาในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับก็จะมีตัวของกูเจิ้งโซนา Love Stuck Ezreal แล้วก็ตัวของ Love Stuck Lux ครับ ต่อไปก็จะมาในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ จะเป็นตัวของไฮนูนคาตาริน่าไฮนูนเลียวนาไฮนูนซามิราไฮนูน talon ไฮนูนทวิช แล้วก็ตัวของ Physics ไฮนูนลูเซียนนั่นเองครับ และนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับการเปลี่ยนแปลงใน Patch Note ห้าจุด ศูนย์ เอ เพื่อไม่พลาดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับและเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru ครูที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า